อิสรภาพทางการเงินจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มันอาจจะไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะขึ้นนะครับ แต่การเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินไปเลยต่างหาก วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยการเดินทางนี้กันครับ จากจุดที่เต็มไปด้วยความเครียดเรื่องเงิน ไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ส่วนที่ดีที่สุดของการเป็นคนมีเงิน คือเราจะไม่ต้องคิดถึงเงินอีกต่อไป โอ้โหคำพูดนี้มันโดนใจมากเลยนะครับ มันสรุปเป้าหมายที่แท้จริงที่หลาย ๆ คนอยากไปให้ถึงได้ดีมากเลย ไม่ใช่เรื่องของนอกกายนะ แต่มันคือความปลอดภัยทางใจ คือความรู้สึกอิสระที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ไอ้น้ำหนักที่มองไม่เห็นของเงินเนี่ย มันกำลังกดทับจิตใจของคนเราอยู่ยังไงบ้าง ไอ้ความรู้สึกกดดันที่ว่าเนี่ย ในทางจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกเลยนะครับ เขาเรียกว่า financial insecurity พูดง่ายๆก็คือความเครียดที่มาจากสถานะการเงินของเราล้วนๆเลย มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตเรานี่มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันบั่นทอนความเคารพในตัวเองของเราลงไปเรื่อยๆครับ แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรที่มันน่ากลัว คือผลสำรวจเขาชี้เลยนะว่า แค่เรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันนี่แหละ ก็กลายเป็นตัวกระตุ้นความเครียดชั้นดีได้เลย แค่เปิดดูยอดเงินในบัญชี จ่ายบิล แค่คิดก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า เฮ้ยภาวะเนี้ยมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ โอเค แล้วคำถามคือทางออกจากความเครียดนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะ คำตอบมันอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกเลยครับ แต่มันอยู่ที่การเปลี่ยนเกมภายในของเรา หรือพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนวิธีคิดของเราเองนี่แหละ จุดเริ่มต้นของความแตกต่างทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ เวลาเราเจอปัญหาสักอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่มี growth mindset เขาจะมองว่า โอเค นี่คือความท้าทายเป็นบททดสอบให้เราโตขึ้น ในขณะที่คนที่มี fixed mindset จะมองว่าจบแล้ว นี่มันกำแพงชัดๆ ไปต่อไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับว่ามุมมองมันต่างกันสุดขั้วเลย และวิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนไปถึงเรื่องเงินแบบชัดเจนมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ คนที่มีแนวคิดแบบคนรวย เขาเล่นเกมการเงินเพื่อที่จะชนะครับ เป้าหมายคือสร้างความมั่งคั่งไปเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาเล่นแค่เพื่อไม่ให้แพ้ คือขอแค่รอดไปวันๆก็พอแล้ว เป้าหมายมันต่างกันลิบลับเลยนะ แม้แต่มุมมองที่มีต่อความสำเร็จของคนอื่นก็ต่างกันครับ คนที่มีแนวคิดมั่งคั่ง พอเห็นคนอื่นสำเร็จปุ๊บ เขาจะชื่นชม แล้วก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจว่า เฮ้ย เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้สิ แต่อีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกอิจฉา และไอ้ความรู้สึกอิจฉานี่แหละครับ ที่มันกลายมาเป็นกำแพงที่ขวางไม่ให้ตัวเองประสบความสำเร็จซะเอง เอาละครับ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ มันคือแนวคิดที่เป็นหัวใจหลักที่จะพลิกเกมการเงินทั้งหมด และเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ ระหว่าง สอง วิธีคิดนี้ แล้วอะไรล่ะคือความลับข้อเดียวที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะเปลี่ยนเกมนี้ได้แบบพลิกฝ่ามือเลย จะบอกว่าคำตอบมันเรียบง่ายมากๆนะครับ แต่พลังของมันนี่คือคาดไม่ถึงเลยจริงๆ คำตอบก็คือความเข้าใจในคำสั้นๆคำเดียวครับคำว่าทรัพย์สิน นิยามของมันง่ายที่สุดในโลกเลยนะ ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่เอาเงินเข้ากระเป๋าเรา แค่นั้นเลยครับ แล้วแน่นอนในทางตรงกันข้ามหนี้สินก็คืออะไรก็ตามที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไป เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันมีแค่นี้จริงๆ แค่เข้ากับออก แต่ผลลัพธ์ที่มันสร้างเนี่ยต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยครับ แอบมาดูภาพนี้กันจะเห็นชัดเลยดูที่กระแสเงินสดนะครับ กลุ่มแรกมีรายได้เข้ามา และก็จ่ายออกไปจนหมด จบ กลุ่มที่ สอง คนชั้นกลาง มีรายได้เข้ามา เอาไปซื้อหนี้สินก่อนเลย บ้านรถ แล้วเงินก็ไหลออกไปเป็นค่าใช้จ่าย แต่ดูคนรวยสิครับ มีรายได้เข้ามาปุ๊บ เขาเอาไปสร้างทรัพย์สินก่อนเลย แล้วให้ทรัพย์สินพวกนั้นแหละ สร้างรายได้กลับเข้ามาให้เขาอีกที เป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด พอเราเข้าใจความแตกต่างข้อนี้ปุ๊บนะ โอ้โห มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของเราในแต่ละวันไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แล้วมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า นิสัยของคนมั่งคั่ง คือการจะเปลี่ยนแค่ความคิดอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ มันต้องลงมือทำจนเป็นนิสัยด้วย ซึ่งนิสัยบางอย่างของคนมั่งคั่งเนี่ย บอกเลยว่าในสายตาคนทั่วไปอาจจะดูใจร้ายไปสักหน่อย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันคือสุดยอดวินัยทางการเงินเลยแหละครับ ลองดูสิครับ ไอ้นิสัยที่คนอื่นอาจจะมองว่าใจร้ายบ้าง ขี้งกบ้างเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ทั้งนั้นเลยนะ ที่กล้าปฏิเสธไม่ใช่เพราะใจดำแต่เพื่อปกป้องเป้าหมายของตัวเอง ที่คิดเยอะก่อนจะจ่ายเงิน ไม่ใช่ขี้เหนียว แต่คือการใช้เงินอย่างมีเหตุผล และที่ดูเหมือนดื้อเพราะเขายึดมั่นในแผนของตัวเอง เพื่อเป้าหมายระยะยาวไงครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คนมั่งคั่งเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่เขาบริหารเงินแล้วก็ส่งเงินออกไปทำงานแทน ผ่านการลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เพื่อให้เงินมันงอกเงย สร้างเงินกลับมาให้เขาแบบไม่รู้จบ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ให้กลายเป็นแผนการที่มันจับต้องได้ แล้วก็เอาไปลงมือทำได้จริง ๆ นี่คือ เจ็ด สเต็ปง่ายๆเลยครับ เป็นเหมือนแผนที่นำทาง เริ่มตั้งแต่การตั้งเป้าหมายให้ชัดๆ ไปจนถึงการทำความเข้าใจรายรับรายจ่ายของตัวเอง จัดการหนี้สินตัวร้าย แล้วก็เริ่มสร้างรายได้เพิ่ม และที่สำคัญคือลงทุนในทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องครับ และเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้สรุปได้ด้วยสมการง่ายๆ แบบนี้เลยครับ อิสรภาพทางการเงินจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรายได้จากทรัพย์สินของเรามันมากกว่า หรือเท่ากับรายจ่ายทั้งหมดของเรา เมื่อไหร่ที่ถึงจุดนั้น นั่นแหละครับคือจุดที่เราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วความมั่งคั่งที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเลยนะครับ แต่มันคือเวลา มันคืออิสระที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบของเราเอง ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ อยู่กับคนที่อยากอยู่ และทำมันในเวลาที่เราต้องการ นี่แหละครับคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉะนั้นถ้าเรามองว่าความมั่งคั่งเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ แล้วเราจะใช้อิสรภาพที่ได้มานั้นเพื่อสร้างชีวิตแบบไหนกัน